นี่ครับท่านผู้ชม นี่มีคนโทรมา ถาม เรื่องที่นะครับ ให้หาที่หน่อย มีงบอยู่2 ล้านนะครับ ขอเป็นตัวใกล้ๆตัวเมืองหน่อย ผมเสนอไป ที่โป่งน้ำร้อน ท่านก็ บอกว่ามันไกลไปนะครับโอ้ ใบอะไรก็ได้ ลองติดตามดูนะครับ โอ้โทรศัพท์ไลน์เฟซเริ่มทำงานนะครับ โจทย์มาแล้วต้องรีบทำ โอ้ใช้โทรศัพท์เหมือนเดิมครับ ก็มีข้อความส่งมานะครับ มีที่แปลงให้ไปดูหน่อย อยู่แถว วัด ทับนคร มีคนเสนอมาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราตามไปดูครับ ตามตรวจสอบดูนะครับ ไปละขี่มอเตอร์ไซค์ไปละ ท่านผู้ชมครับ เริ่มเดินทางแล้วนะครับ แค่ ลูกค้าโทรมาเราก็มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าขายได้ไม่ได้เราก็ต้องออกไปครับ นั่งเทียนอยู่กับ เช็คเฟซเช็ค ไลน์เช็ค ของคนอื่น เช็คทุกอย่าง ไม่ได้กินแล้วครับ แต่ถ้าเราออกไปมันก็มีโอกาส เดี๋ยวจะได้ติดตามให้ดูนะครับว่าเราทำอะไรมั่ง โอเคครับ ไปเดินทางนะครับ นี้เริ่มเดินทางแล้วนะครับ จากตัวเมืองจันทบุรี ไปอำเภอมะขามนะครับ เส้นเขื่อนคีรีธารนะครับ วัดธรรมนคร โอเคครับ มีท่านผู้มีพระคุณลูกค้านะครับ โทรมาเราต้อง รีบทำงานด่วน ได้หรือไม่ได้เราไปก่อนครับ ใช้มอเตอร์ไซค์ เดินทางแล้วนะครับ เราทำด้วยความซื่อสัตย์ครับ เราไม่บวกครับ กินแค่ค่าคอม เราบอก ใครโทรมานะครับ ผมจะบอกเลยว่าเป็นนายหน้าครับ ไม่มีปัญญาได้เป็นเจ้าของ ตอนนี้เราเป็นนายหน้าครับ ชัดเจนครับ ถ้าพี่สนใจ ที่แปลงไหนแล้วก็ มี งบประมาณเท่าไหร่ต้องการแถวไหนจะทำอะไร ต้องการใกล้น้ำอะไรไงโทรมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ ได้หรือไม่ได้เราก็สสืบหาดูให้นะครับ ขอให้จริงใจว่าจะซื้อนะครับ ซื้อ ต้องการหา บอกกันตรงๆครับเป็นนายหน้าก็โทรมาได้นะครับ แล้วก็ลงพื้นที่หาให้นะครับ วันนี้คงสบายใจครับรถ ยางรั่วนะครับ เข็นอีกแล้วนะครับ นี่นะครับสำหรับ ชีวิตของการเป็นนายหน้านะครับ บางคนก็ โกหกหลอกลวงแต่ เราอาศัยความซื่อสัตย์นะครับใครโทรมาเราก็ ทำให้สำหรับ ที่แปลงที่เรารีวิวไว้นะครับ แทบทุกแปลงนะครับจะ ถึงตัวเจ้าของจะตอบให้ชัดเจนนะครับแต่ บางคนลูกค้าก็โทรให้หาให้แล้วก็ เต็มใจหาให้นะครับไม่ว่าอะไรครับ แต่อยากให้ทุกคนดูนะครับ นายหน้าวิ่งหาที่ให้นะครับ ค่าใช้จ่ายยังไม่ได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ต้องออกเองครับถ้าไม่ออกเองมันก็ ไม่มีโอกาส ขออย่างเดียวนะครับอย่าหลอกลวงกัน ถ้าเป็นนายหน้าก็บอกว่าเป็นนายหน้า จะสืบดูที่ของตัวเองดูว่าราคาเท่าไหร่ก็ บอกกันตรงๆนะครับ ไม่ต้องให้วิ่งหา เพราะว่าทุกคนมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับที่โทรมาทุกคนนะครับ 4-5 คนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ